สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ วันนี้ช่วงบ่ายหลังจากที่เสร็จภารกิจนะคะอ่าหยอดน้ำกรดกันเสร็จแล้วเนาะก็มาหาเลาะทุ่งดูนะทุกคน อ่า เรามาหาอยู่หากินนะคะ แบบบ้านๆเนาะ เออหาไปมันจะมีไหมเนี่ย ก็จะพา เอฟ ซี มาเก็บผักก้านจองนะทุกคน ผักก้านจอง ดูดิมันมีไหมเนาะนะ นี่นะคะ ผักก้านจองเนาะ แต่ดูแล้วมัน มันก็ไม่มีน้ำแล้วมันก็ไม่สวยเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวเราเราไปดูไปดูข้างบนก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะได้กันไหมเนี่ยทุกคน เดี๋ยวเรามาดูสิได้บ่โอ้ยังคงมีน้ำขังเหลืออยู่เนาะ นี่นาพื้นสมบูรณ์นะคะ ยังมีคงมีน้ำอยู่เลย แต่พอกระจงหน้านี้มันก็จะไม่ยอดโตเท่าไหร่นะ เอาไปลวกจิ้มแจ่วนะคะ หัวโปก แจ่วปลาร้าน้อยเราก็เอา โอเคโอ้มีตมด้วยนะ โอ้ว่าจะติดตมก็วันนี้แหละอึ๊บอะไร นกเหรอ โอ้โอ้ไปยากมาทุกคน โอ้โห มีตมด้วย มีโคลนด้วย อือหือมันก็จะติดโคลนอยู่ตรงนี้แหละถ้าภาพสั่นไปก็ขออภัยนะทุกคนเกี่ยไปไหมอันนี้ แต่ถ้าเป็นช่วงหน้านั้นมันก็จะแน่นมากนะ ก็จะยอดใหญ่ อุ้ยโอ้โอ้โอ้ติดโคนแล้วทุกคน ดอกบานแล้ว ปลาเยอะมากนะทุกคน อืม ดูหน้าท่าจะเป็นปลาหมอนะ อืมเยอะมาก เห็นไหม เป็นเงาอยู่ น้ำใสมาก เจอฝูงปลา แต่มันก็เจอค่อยมันก็หลบมุมนะทุกคน เห็นไหมฝูงปลาเยอะเลย อืม เยอะเลยทีเดียวทุกคน ตรงนี้มีแต่ยอดงามๆเลยทุกคน ชื่อ ยอดอ้วนเลยตรงนี้ สวยมาก อืม โอ้ได้เยอะนะทุกคน เต็มคุน้อยค่อยแล้วนี่ โอเค เดี๋ยวเรา ไปเลาะดู ที่รักฉะนั้นก็มีไม้นะน้องหอยนะคะเรามาดู หอยตรงนี้จะมีไหม แต่เท่าที่เดินดูแล้วมัน น่าจะ มีหรือไม่มี แสดงว่านานี้ไม่มีหอยนะทุกคน อะไรตกตก ไม้เหรอ ไม้หรืออะไรตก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  อะไรหอยหรือว่าอะไร ดูดิ ไม่ใช่ไหม ไม้ทุกคน สาวว่านึกว่าเป็นหอย ไม่เป็นหอย นานี้ไม่มีหอยนะทุกคน มาดูตรงนี้นะทุกคน โอ้ย เราจะหมานกันไหม ตัวเล็กมากนะทุกคน โอ้ย พันนี้พันหนึ่งหรือเปล่า รุ่นจิ๋วเลยเนี่ย ตังตกแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นหอยหรือเป็นหินนะทุกคน โอ้หอยหอย แต่มันตัวเล็กนะ เล็กมากจิ๋วมาก เล็กจริงเลย ที่นาหลวงที่เราไปหานั้นตัวใหญ่ใหญ่ แต่นี่มัน ไม่รู้ทำไมคนละพันหรือเปล่า มันตัวเล็กเลย ถ้ามันตัวใหญ่ก็น่าจะ ได้เยอะอยู่นะเนี่ย แต่มัน ตัวกระจิ้วเลย มองแทบไม่เห็นว่าเป็นดงหอย หานี้หาหอยยากมากทุกคน เนี่ย แค่นี้